สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง YouTube สวดมนต์เที่ยววัดตามอำเภอใจ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีกันนะครับผม ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดมหาธาตุวรวิหาร หรือที่เราจะรู้จักในนามของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหน้าพระธาตุนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ วัดจะตั้งอยู่ที่ถนนเขางูตำบลหน้าเมืองในเมืองราชบุรีนะครับ จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำแม่กลอง โดยสันนิษฐานกันว่าวัดน่าจะสร้างในสมัยธราวดีราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า หรือ สิบหก ผมพาเพื่อนๆเดินมาในพระวิหารหลวงกันเลยนะครับผม ทางด้านขวามือเดินเข้ามา อย่างแรกเลยเราก็จะเห็นตู้ที่ใส่ใบเซียมซีนะครับ เพื่อนๆมาเสี่ยงเซียมซีกันได้นะครับ เดินเลยมานิดนึง ก็จะมีกล่องให้เราใส่ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เป็นตู้นะครับ เพื่อนๆมาใส่ทำบุญแล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระทางด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีตู้ใส่น้ำมันตะเกียงนะครับ ให้เราทำบุญกันนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีพระเราก็สามารถมาเช่าบูชากันได้นะครับ เมื่อเราทำบุญดอกไม้ธูปเทียนกันแล้วนะครับ เราก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนมากราบสักการะพระทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีตะเกียงให้เราจุดธูปจุดเทียนนะครับ แล้วก็เราจะมานั่งสวดคาถาพระมงคลบุรีนะครับ ทางด้านนี้นะครับผม ทางด้านหน้านี้ก็จะมีบทสวดของพระมงคลบุรีนะครับ เพื่อนๆมาสวดมนต์แล้วก็ถวายดอกไม้ธูปเทียนทางด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปทางด้านใน ไปดูองค์พระใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเดินเข้ามาทางด้านในแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะมีองค์เล็กให้เราปิดทองกันทางด้านนี้นะครับ ทางด้านขวามือ นี่นะครับ เราก็จะมาปิดทองกันตรงนี้นะครับ จริงๆองค์ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นองค์จำลองที่ให้เรามาปิดทองนะครับ ส่วนองค์จริงก็จะอยู่ทางด้านหลังทางด้านใน ซึ่งเป็นองค์ใหญ่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ผมพาเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆทางด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ซึ่งองค์ที่อยู่ทางด้านหน้านี้จะมีชื่อว่าพระมงคลบุรีนะครับ องค์ที่หันทางด้านหน้านี้นะครับ ส่วนอีกองค์ที่หันหลังชนกัน จะชื่อพระศรีนักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูทางด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ก็จะมีถวายพานพุ่มทางด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันใกล้ๆนะครับ ทางด้านนี้ขวามือก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งให้เรามากราบสักการะบูชากันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีหลวง ปู่โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็จะมีคาถาชินบัญชรให้เราสวดทางด้านหน้า นี่นะครับ เพื่อนๆมากราบสักการะบูชากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปทางด้านในนะครับ ไปดูพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ซึ่งหันหลังชนกันนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปจะเป็นพระพุทธรูปแบบปูนปั้นแกนหินทรายขนาดใหญ่ ปางมารวิชัยนะครับ เป็นพุทธศิลป์แบบอยุธยาตอนต้น นะครับหันหลังชนกัน ซึ่งตามความหมายก็คือการอาราธนาให้ช่วยระวังภัยพิบัติ ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเรียกกันว่าพระรักษาเมือง ตามความเชื่อของคนสมัยอยุธยานะครับผม องค์พระทางด้านหลังนี้ชื่อว่าพระศรีนักนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสองพระองค์ หันหลังชนกันนะครับ องค์ทางด้านหน้าจะชื่อพระมงคลบุรี ส่วนองค์ทางด้านนี้ก็จะชื่อ พระศรีนักนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดู องค์ท่านใกล้ๆนะครับที่ทางด้านนี้ก็จะมีป้ายชื่อพระองค์ท่านบอกอยู่ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีตักบาตรเหรียญให้เราได้มาตักบาตรกันนะครับเป็นพระประจำวันเกิดเพื่อนๆก็มาทำบุญกันได้นะครับทางด้านนี้ หลังจากที่เราไหว้พระในวิหารกันแล้วนะครับเดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีพระปรางประธานนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลัง ทางด้านในนี่ครับเดินมา นี่นะครับ ซึ่งพระปรางประธานจะเป็นสถาปัตยกรรม ที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ และได้รับการซ่อมแซมเพิ่มเติม ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับตรงส่วนที่เป็นซุ้มด้านตะวันออก นะครับเพื่อนๆ และก็จะซ่อมแซมภาพจิตรกรรมภายใน ซึ่งจะประกอบด้วยพระปรางประธานและพระปรางบริวารทั้งสามองค์บนฐานเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆ และยังมีการตกแต่งองค์พระปรางนะครับ ทั้งหมดด้วยลายปูนปั้นอย่างงดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ทางด้านทิศตะวันออกของพระปรางก็จะมีบันไดทางขึ้น และมีมุกยื่นออกมานะครับ ภายในคูหาก็จะเชื่อมต่อกับพระปราง แล้วก็ผนังภายในองค์พระปรางทุกด้าน ก็จะมีจิตรกรรมรูปอดีตพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆดูทางด้านนี้ อีกมุมหนึ่งนะครับ ขององค์พระปรางนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ผมเดินเลยพระปรางมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีองค์พระพุทธรูป นี่นะครับ หลายองค์เลยนะครับ ให้เรากราบสักการะบูชากันนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ทางด้านนี้ นี่นะครับ วางเรียงรายกันหลายองค์เลย นะครับ ผมเดินให้เพื่อนๆดูรอบๆองค์พระปรางนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมเดินมาทางด้านในสุดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีพระหลายองค์เลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพระอาทิมงคลนะครับ องค์ที่ยืนอยู่นี่นะครับ ชื่อท่านก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ นี่ผมเดินให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆของพระปรางนะครับ นี่นะครับ ทางด้านนี้ จะมีพระเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมเดินให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ ภายในพระปรางนี้นะครับ รอบๆนะครับ มีพระวางอยู่เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นมุมกว้างนะครับ ด้านหลังองค์พระปราง นี่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีป้าย ประวัติขององค์พระปรางนะครับ เพื่อนๆมาศึกษากันได้เลยทางด้านนี้นะครับ นี่ผมให้เพื่อนๆได้ดูพระปรางอีกมุมหนึ่งนะครับ ทางฝั่งนี้ นี่นะครับ เพื่อนๆที่ชอบสถาปัตยกรรม สมัยอยุธยาตอนต้น นะครับ มาที่วัดนี้ได้เลยนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูอีกมุมหนึ่ง ของพระปรางนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นกับตา ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าเพื่อนๆจะประทับใจไม่รู้ลืมเลยนะครับ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูทาง ด้านนี้นะครับมุมกว้างทางด้านนี้ นี่นะครับ นี่นะครับผมเดินมาทางด้านในก็จะมีองค์พระพุทธรูปวางอยู่เรียงรายนะครับทางด้านนี้ ผมให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรอบๆองค์พระปรางนะครับ นี่นะครับผมพาเดินชมรอบๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นบันไดขึ้นไปพระปรางนะครับทางด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูนะครับว่า ด้านในขององค์พระปรางมี พระอะไรประดิษฐานอยู่ทางด้านบนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดินขึ้นมาพร้อมกับผมเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมเดินขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ทางด้านในนี้ก็จะมีพระชัยพุทธมหานาคนะครับหรือหลวงพ่อพันปี ประดิษฐานอยู่ทางด้านในนะครับ แต่พอดีมีป้ายปักไว้ว่าห้ามถ่ายรูปนะครับผมเลย ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูทางด้านนอกนี้นะครับ ส่วนทางด้านหน้า นี่ก็จะเป็นมุมสูง ของในพระปรางนะครับทางด้านนี้ผมถ่ายจาก องค์พระปรางลงมาทางด้านล่างนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับ ส่วนทางด้านหน้าขององค์พระปรางนี้นะครับก็จะมีพระ ให้เราได้กราบไหว้กันอีกนะครับ นี่นะครับจะอยู่ทางด้านหน้าขององค์พระปรางเลยนะครับทางด้านนี้ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่นะครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพระนอนนะครับ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารแล้วอยากจะสักการะบูชาพระนอน ก็มาที่วัดมหาธาตุนี้ได้นะครับ ทางด้านในพระปรางนี้นะครับก็จะมีให้ สักการะบูชากัน ด้านหน้าก็จะเป็นบทสวดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับองค์พระนอน นี่นะครับ มาเพื่อนๆได้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับผมเดินออกมาจากพระนอน มาทางด้านนี้นะครับด้านขวามือ ทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุให้เรากราบสักการะบูชากันนะครับทางด้านนี้นะครับก็จะมีบทสวดทางด้านหน้า นี่นะครับผม ท้ายนี้ช่อง YouTube สวดมนต์เที่ยววัดตามอำเภอใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วมาคราวหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดู และกราบสักการะบูชาที่วัดไหนเรามาติดตามกันต่อไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ